ถึงจะเก่งแต่ก็ไม่สำเร็จ หากขาดคารวตา ความเคารพนอบน้อมและมีน้ำใจไมตรีต่อกัน เป็นคุณธรรมที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศ หากคนเราไม่รู้จักกัน ไม่เคยอยู่ร่วมกันและไม่เคยช่วยเหลือกันและกัน ความเคารพนอบน้อมและการมีไมตรีจิตต่อกันอาจจะไม่จำเป็น แต่ชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ยาวนานนัก คนที่ไม่เคยเกี่ยวพันกันและกัน และไม่เคยเกื้อกูลกันเลยนั้นหาได้ยากหนักหนา และมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคม ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นๆ เช่น มารดา บิดา ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง และคนอื่นๆอีกมากมาย ถึงจะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้ ความเคารพนอบน้อมต่อคนที่ควรเคารพ และการมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่น จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จในชีวิต คนรุ่นใหม่หลายคนอาจคิดว่าสิ่งที่พูดเป็นเรื่องล้าสมัย ไม่ทันยุค เพราะยุคปัจจุบันต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำงาน ไม่ต้องสนใจกันและกัน ไม่ต้องแคร์กันและกัน เอาแค่เก่ง มีความรู้ความสามารถอย่างเดียวก็พอเพียง หาอยู่หากินสร้างตัวสร้างตนได้ แต่ความคิดดังกล่าว หาใช่ความคิดที่ถูกกับความเป็นจริงไม่ เมื่อไม่ถูกกับความเป็นจริง ผลลัพธ์ที่เกิดแก่ชีวิตคือความล้มเหลว สุดท้ายแล้วคนที่คิดว่าตนเองเก่ง ตนเองดี จบมหาวิทยาลัยดังๆ ได้รับการศึกษาสูงๆ ไม่ต้องเคารพนบน้อมใคร ไม่ต้องมีน้ำใจไมตรีต่อใคร มักจะไปไม่ถึงดวงดาว เป็นเพียงแค่ลูกจ้างของคนอื่นเท่านั้น ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่จบมหาวิทยาลัยดังๆ ไม่ได้รับการศึกษาสูงๆ แต่เป็นคนที่เคารพนอบน้อมต่อคนที่ควรนอบน้อม ให้เกียรติแก่คนที่ควรให้เกียรติ และมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่น กลับได้เป็นเจ้านายและมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคนอื่น พระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ว่าความเคารพนอบน้อมต่อคนที่ควรเคารพ และการมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่นเป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้มนุษย์ประสบความสำเร็จในชีวิต พระองค์ทรงตรัสถึงผลดีของการเป็นคนมีความเคารพนอบน้อมและมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่น ไว้ในจุลกรรมวิภังค์ จตุตถวรรค อุปริปันธาตพอจับใจความได้ว่า บุรุษหรือสตรีใด เคารพนอบน้อมต่อคนที่ควรเคารพนอบน้อมและมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่น หากละโลกนี้ไปจะไปสู่สุคติ หากเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลสูง ความหมายของพระพุทธเจ้าคงไม่ได้หมายถึงผลดีข้ามภพข้ามชาติอย่างเดียว แต่มีความสำคัญในชาติปัจจุบันนี้ด้วย เพราะคำว่าสุคติไม่ได้แปลว่าตายแล้วต้องไปเกิดในสวรรค์อย่างเดียว แต่แปลว่าไปดีหรือเจริญก้าวหน้าขึ้น ส่วนคำว่าเกิดในตระกูลสูงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้ตายแล้วจึงจะเกิดในตระกูลสูงเท่านั้น แต่คนที่มีปกตินอบน้อมต่อคนที่ควรนอบน้อมและมีไมตรีจิตต่อคนอื่นนั้นมักจะเป็นที่รักและไว้ใจของคนอื่น โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจวาสนาเขาจึงได้กลุ่มคนหนุนที่มีพลัง ด้วยเหตุนี้คนที่มีความเคารพนอบน้อมต่อคนที่ควรให้ความเคารพนอบน้อม และมีน้ำใจไมตรีต่อคนอื่น ถึงจะไม่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดังๆหรือการศึกษาสูงๆ เขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนที่จบมหาวิทยาลัยดังๆหรือมีการศึกษาสูงๆ แต่เป็นคนเย่อหยิ่งทะนงตนว่าดีว่าเก่งไม่ยอมเคารพนอบน้อมต่อใครไม่มีน้ำใจไมตรีต่อใคร จากชายโนเนมสู่เศรษฐีอย่างไม่คาดฝัน ผลแห่งความเคารพนอบน้อมและไมตรีจิต พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส อยากจะนำเรื่องฝรั่งคนหนึ่งมาเล่า เพื่อแสดงให้เห็นว่าความเคารพนอบน้อมและการมีน้ำใจไมตรีนั้นได้พลิกชีวิตชายหนุ่มโนเนมธรรมดาคนหนึ่งขึ้นเป็นหุ้นส่วนการค้ากับมหาเศรษฐีใหญ่ของอเมริกาได้อย่างไร ขณะที่รถกำลังติดไฟแดง ฝูงชนกลุ่มหนึ่งต่างก็เร่งรีบเดินข้ามถนนไม่มีใครสนใจใยดีหญิงชราคนหนึ่งที่เดินถือไม้เท้ากระโผกกระเพกมากับฝูงชน แต่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเห็นหญิงชราดูแล้วน่าสงสารจึงเข้าไปช่วยพยุงพานางข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง ด้วยความประทับใจต่อความเคารพนอบน้อมและมีไมตรีจิตของชายหนุ่ม หญิงชราจึงขอชื่อและสถานที่ติดต่อแล้วก็จากไป จากนั้นมาหลายปี หญิงชราและชายหนุ่มไม่เคยติดต่อกันอีกเลย และชายหนุ่มก็ได้ลืมเรื่องราวที่ตนเคยช่วยพยุงหญิงชราข้ามถนนไปนานแล้ว วันหนึ่ง เขาก็รู้สึกแปลกใจ เมื่อได้รับการติดต่อจากมหาเศรษฐียักษ์ใหญ่ทางรถยนต์ของอเมริกา คือเฮนรี่ฟอร์ด ตั้งแต่เขาเกิดมา เขาไม่เคยรู้จักเฮนรี่ฟอร์ดเป็นการส่วนตัว ทำไมมหาเศรษฐีจึงต้องการพบเขา หรือว่าเป็นการเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง พอถึงวันนัด เขาก็ได้เข้าไปพบมหาเศรษฐีตามที่ได้นัดหมาย วันนั้นเขายิ่งแปลกใจใหญ่ เพราะมหาเศรษฐีต้องการให้เขาเป็นหุ้นส่วนทางการค้า ทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้จักมหาเศรษฐีมาก่อน เขาจึงพูดกับมหาเศรษฐีว่า คงเป็นความเข้าใจผิดบางอย่างกระมัง เพราะตั้งแต่เขาเกิดมาก็ไม่เคยรู้จักกับมหาเศรษฐีเป็นการส่วนตัว ไฉนท่านมหาเศรษฐีจึงต้องการให้เขาเป็นหุ้นส่วนการค้า ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ มหาเศรษฐีได้ตอบชายหนุ่มว่า เขาก็ไม่รู้จักชายหนุ่มมาก่อนเหมือนกัน แต่จำได้ไหม หลายปีก่อน คุณเคยช่วยพยุงหญิงชราคนหนึ่งข้ามถนน ชายหนุ่มนึกอยู่นานก็ตอบว่าจำได้ แม้มันจะนานมาแล้วจนเขาลืม มหาเศรษฐีตอบว่าหญิงชราคนนั้นแหละคือมารดาเขาเอง ที่เชิญชายหนุ่มมาวันนี้ เพราะทำตามคำสั่งมารดาเขา เขาต้องการให้ชายหนุ่มเป็นหุ้นส่วนทางการค้ากับเขา ผลแห่งความเคารพนอบน้อมแก่คนที่ควรให้ และมีไมตรีจิตแก่คนอื่น ได้พลิกชีวิตชายหนุ่ม จากคนหาเช้ากินค่ำธรรมดา เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามวัน อานุภาพความเคารพนอบน้อม ต้องออกจากใจที่บริสุทธิ์ ความเคารพนอบน้อมต่อคนที่ควร หรือมีไมตรีจิตนั้น ไม่ใช่การเสแสร้งแกล้งทำ หรือทำไปตามธรรมเนียมเหมือนนักการทูต แต่ต้องแสดงออกจากใจที่บริสุทธิ์แท้ๆ ถึงจะมีพลานุภาพ และสร้างความประทับใจแก่คนอื่นได้ ความนอบน้อมและไมตรีจิตต่อคนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์แท้นั้น จึงไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สักว่าทำไปตามธรรมเนียม กฎระเบียบข้อบังคับ หรือประเพณีวัฒนธรรมของสังคมนั้นๆ แต่เกิดขึ้นด้วยคุณธรรมที่มีอยู่แล้วภายในใจของแต่ละคน คุณธรรมดังกล่าวมีดังนี้ 1. ความเชื่อต่อความดีคนอื่น หรือศรัทธา การเห็นความดีงามต่างๆที่คนอื่นทำแก่ตัวเอง หรือเคยมีคุณูปการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ตัวเอง เช่น มารดา บิดา ผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ ความประทับใจในความดีของคนอื่นนี้ทำให้เกิดความเคารพและมีไมตรีจิตต่อบุคคลผู้นั้นด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ หากเป็นชาวพุทธก็มีความเชื่อและศรัทธาในคุณูปการของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระอริยสงฆ์เจ้า หากปราศจากพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์แล้ว ชีวิตก็เหมือนกับคนเดินทางในความมืด ไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ผิดถูก เรื่องเวรกรรม และเรื่องนรกสวรรค์ แต่พอมาพบพุทธศาสนาเราถึงได้ฟังธรรม พบพระอริยสงฆ์มีความเชื่อ ความรู้เรื่องบาปบุญ ดีชั่ว นรกสวรรค์ เห็นทางถูกในการยกชีวิตตนเอง ให้ขึ้นไปสู่ทางที่สูง และพ้นทุกข์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาจากความไม่รู้ ไม่เห็นสิ่งตามเป็นจริง หรือกิเลสตัณหาต่างๆได้ 2. ความเข้าใจชีวิตตามเป็นจริง หรือปัญญา การรู้ชีวิตตามเป็นจริงว่าแม้สัตว์ต่างๆในโลกธาตุจะแตกต่างกันอย่างไร แต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือสัตว์ทุกตนต้องการความสุขและพ้นจากความทุกข์ทั้งนั้น มนุษย์ทุกคนในโลกรวมทั้งตัวเราเองก็ต้องการความสุขและพ้นจากทุกข์ทั้งหลายเช่นกัน ความเข้าใจอย่างนี้ทำให้เราเกิดจิตสำนึกเคารพ นอบน้อมและมีไมตรีจิตแก่ทุกคน 3. ความรักและเกื้อการุณ หรือเมตตาและกรุณา ความเคารพนอบน้อมและไมตรีจิตต่อคนอื่นที่แสดงออกด้วยใจที่บริสุทธิ์นั้น หากมองด้วยสติและปัญญาที่เข้มข้นแล้ว ก็คือภาพที่สะท้อนที่ออกมาจากความเมตตาและกรุณานั่นเอง มนุษย์หากขาดเมตตาหรือความปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุข และกรุณาคือความพยายามช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์แล้ว จะมีความเคารพนอบน้อมและไมตรีจิตต่อคนอื่นได้อย่างไร จะต้องเป็นคนที่เย่อหยิ่งยโส เอาแต่คิดเข้าข้างตนเองว่าตนดี ตนเก่ง และตนวิเศษกว่าคนอื่นเท่านั้น ความเคารพนอบน้อมและไมตรีจิตต่อคนอื่น หากมีคุณธรรมดังกล่าวกำกับใจแล้ว จะทำให้มีพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่ เป็นปัจจัยที่สำคัญ ทำให้คนอื่นรักและหนุนความสำเร็จและความสุขที่มนุษย์แต่ละคนหวัง ก็จะไปไหนเสีย ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดถ้ำพระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ